วันนี้เป็นวันพระ แรม8 ค่ำเดือนยี่ ตรงกับวันเสาร์ที่2ของเดือนมกราคม ซึ่งจัดให้เป็น วันที่นึกถึงเด็ก อย่าไปมองที่เด็กตัวเล็กๆนะ มองคนแก่ด้วย เด็กในอดีต เดี๋ยวจะโอ้เด็กตรงนี้นี่ เป็นพวกที่ด้อยค่ายังไม่รู้ภาษา ก็เลยต้องให้นึกถึงตัวเอง ทุกคนเป็นเด็กมาทั้งนั้น นึกถึงวันที่ตัวเองเป็นเด็ก มันจึงจะเกิดประโยชน์ ของคำว่าวันเด็ก เพราะโดยปกติจิตใจของผู้ใหญ่นี่ มันจะมีมานะ คือถือตน พอพูดถึงเด็กปุ๊บนี่มันหมายถึงว่าคนที่ด้อยกว่าตัวเอง จะมีการ ถือตนขึ้นมาทันทีจ้ะ เด็กกว่าเรา จะเด็กกว่าเรื่องอะไรก็ได้เรื่องอายุ อาบน้ำร้อนทีหลัง พวกนี้คือมานะทั้งนั้น คำว่ามานะในภาษาบาลี แปลว่ายกตน ยกตนข่มคนอื่น อยากจะให้ ดูเหนือคนอื่น พวกนี้ พวกมีมานะ ดังนั้นมานะนี่แหละ เป็นสิ่งที่ฝังรากฝังลึกในจิตใจของ สัตว์มนุษย์ทั้งหลาย มันคืออุปสรรคของ นิพพาน มันคืออุปสรรคที่ทำให้ ไม่สงบเย็น แต่ตราบใดมันยังมีมานะอยู่ก็ จะไม่เรียกว่าอรหันต์ เป็นสังโยชน์ ท้ายๆปลายๆเลย อยู่ในขั้นของ สังโยชน์ที่พระอรหันต์ที่พระอนาคามี ยังละไม่ได้ ถ้าละได้ก็จะเป็นอรหันต์ มันคือเท่ากับบั้นปลายเนี่ยนะ บั้นปลายของการที่ใกล้จะหมดกิเลส ยังมีไอ้ตัวนี้อยู่เลยพระอนาคามียังมีไอ้ตัวมานะถือตนอยู่เลย หลงตน ยกตนข่มคนอื่น เทียบต่ำก็ดีเทียบสูงก็ดีเทียบว่าเท่ากันก็ดี จัดว่าเป็นมานะหมด พอเทียบกับคนที่สูงกว่าก็ตัวเองก็ยังต้องทะเยอทะยานไปให้เท่าเขา มันก็จับเป็นมานะ พอเท่ากันขึ้นมาเฮ้ยเห็นไหมเท่ากันแล้ว เห็นคนที่ด้อยกว่าเอ้ยยังน้อยกว่าฉันอีกเยอะเนี่ย ถึงบอกว่าเทียบต่ำก็ดีเทียบเท่าก็ดีเทียบสูงก็ดี ใช้ไม่ได้ทั้งหมด มันจะเหลือไงฮะนี่คิดยังไง ความจริงมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยใช่ความจริงมันเป็นอย่างนั้น มันรู้บาปรู้ชั่วของคนอื่นมันรู้แต่บอกโอ้ยนี่ ยังมีกิเลสหนา กว่าเราเยอะเลย <laughs> ทำไมเอาเราเลิกแล้ว กรรมชั่วที่มันทำอยู่เห็นเห็นเนี่ยเราเลิกแล้ว มันยังจับศาสตราอาวุธอยู่นี่เราไม่จับแล้ว นะ อย่างนั้นยังถือว่าเป็นมานะ ถ้ายังถืออยู่นะแต่ถ้าบอกอ๋อรู้แล้วมันเป็นอย่างนั้น ว่าเขายังใกล้กับกิเลส แต่คิดว่าตัวเองเหนือกับเขายังไงไหมไม่ได้คิด แต่รู้ว่านั่นน่ะคือเขายังประพฤติใกล้กับกิเลสอยู่ แต่เราประพฤติไกลกว่าแล้ว แล้วเป็นไงเหรอ ระหว่างเขายังมีกิเลสกับตัวเองไกลจากกิเลส มากกว่าเขาเนี่ย แล้วรู้สึกยังไง ต้องรู้สึกเฉยเฉย ก็ไม่ได้ว่าตัวเองจะวิเศษวิโสอะไรกับเขา ก็ไม่ได้คิดว่าเขาคือต่ำต้อยด้อยค่าอะไรไปกว่าเรา เป็นแต่ว่ารู้ ว่าเขายังอยู่ตรงนั้น เราได้ขยับมาอยู่ตรงนี้ ไอ้ตัวรู้นี่มันรู้ เดี๋ยวจะว่าผู้ไม่มีมานะคือต้องอย่าคิดอย่างนั้นไม่ใช่คิด คิดแล้วก็วางเฉย ว่ายังไงเขาก็ เป็นคนนะเขาก็เป็นคน สักวันหนึ่งเขาก็คงจะละนะ ถ้าเขามีวาสนามีบุญ คงจะเลิกนิสัยนั้นๆ แต่ตอนนี้รู้อยู่ว่า มันยังมีกิเลสมันยังทำบาปอยู่ เนี่ย รู้ ไอ้การรู้อย่างนี้ไม่ใช่ว่าถือว่าเป็นมานะ ไอ้รู้เนี่ยมันรู้ แต่มานะคืออ๋อ ยกตนไว้ข่มไว้เหนือเขา ทรนงอยู่ในจิตในใจว่าเหนือเขาไอ้ความรู้สึกคำว่าทรนงนี่แหละ มันคือยะโส โอหัง ตัวเนี้ย มันคือข้อนั้น ชื่อว่ามานะ ทบทวนไว้ดีๆ ถ้าว่าจะมี ความจดจำได้ ในนิสัย ของอริยบุคคลต่างๆนะ ทำไมจึงเรียกว่าโสดาบัน อ๋อพอละสังโยชน์เบื้องต้นได้3ข้อ นะ3ข้ออะไรบ้างอ่ะ สักกายทิฏฐิ มีความ แตกฉานในสังขารร่างกาย <coughs> ว่ามันเป็นเพียงรูปลักษณะภายนอก อีกส่วนหนึ่งมันมีลักษณะภายในคือเป็นจิตเป็นใจ เป็นความรู้สึก จิตวิญญาณ <laughs> นะ เนี่ยเข้าใจแล้วว่ามีรูปมีนามคือมีกายมีจิต รู้จักแยก เป็นละ รู้ละ ว่ามันคนละส่วนเนี่ยตรงนี้แหละ โสดาบันเริ่มเข้าใจแล้ว ว่ากายนี้มันไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวเรา จิตที่มาอยู่ในกายนี้ต่างหาก มันมาอาศัยอยู่ในกายนี้ต่างหาก นะ เข้าใจอย่างเงี้ย ท่านถึงให้บริกรรมเบื้องต้นเลยนะ เห็นนามเห็นรูปรูปนามนามรูปรูปนามนามรูปอีนี้เป็นนามอีนี้เป็นรูปอะไรนะบางสำนักสอนกันแบบ เน้นวิชาการเลยว่างั้นอ่ะ เห็นปุ๊บโอ้นามเห็นปุ๊บรูปอย่างนั้นเลยนะ เคยได้เจอบ้างเหมือนกันสำนักที่สอนกัน อย่างนั้นเลย พอเจอรูปแล้วรู้สึกเป็นอย่างนั้น พอเห็นนามแล้วเป็นอย่างนี้อะไรก็ว่าไป เราก็นั่งแปลอยู่พักอ๋อ กำลังทำสักกายทิฏฐิอยู่ นะฮะ กำลังจะทำความแยกแยะใน สักกายทิฏฐิ รูปนาม สำนักที่จะ ให้เอามา ใช้เป็นชีวิตประจำวันเลยเนี่ยนะ มีน้อย แต่ที่สอนนะสอนทุกสำนักนะ ให้แยกให้ออกนะ ว่าจิตกับกายมันคนละตัวกัน มันเป็นสองส่วน รูปนั้นยังไงก็พัง รูปหญิงรูปชายเป็นของสมมติ อวัยวะทุกชิ้นของมันนั่นแหละสมมติไปหลงไหลชิ้นไหนใช่นะ ไปหลงแก้มหลงก้นอะไรไม่ได้นะ มันมีของเน่าของเหม็นไหลออกทั้งกายหญิงกายชายแล้ว นี่รูป ชื่อว่ารูปนี้มันหล่อเลี้ยงไม่ได้ก้อนข้าวและขนมสด ใส่เข้าไปล้วนแต่ดีๆออกมาน่ะเหม็นหมดอะ ทุกกาย นี่อีนี้แหละรูป กำลังจะทำความแตกฉานในรูป ไอ้ตรงนี้มันจะทำลายหมดเลยนะ ทำลาย ยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่ง หน้าที่การงานนี้ไม่เหลือนะ เงินเดือนน้อยเงินเดือนถูกไม่มีเงินเดือนหมดเลยนะไอ้ตรงนี้ทำลายหมดเลยนะ ถ้ารู้ว่าเห็นรูปเป็นเพียงแท่งหนึ่ง ที่มีของเน่าของเหม็นไหลออกนี่ ตายแล้วน้ำเหลืองน้ำหนองเยิ้มย้อยด้วยกันทุกคนเนี่ยทุกกายเนี่ย อีนี้แหละทำลายทุกอย่าง ที่เป็นเปลือกมันนะทำลายชื่อนายชื่อนางสาว ทำลายยศ ที่นำอยู่ข้างหน้าตามอยู่ข้างหลังอะไรก็จะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ด็อกเตอร์โอ้โหยาวเหยียดเลยนะก็มี เพราะเดี๋ยวโอ้มันแค่เพียงแท่ง ที่มีของเน่าของเหม็นไหลออก นี่จะรู้ได้ไงว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายดูตรงท่อปัสสาวะ ถ้าผู้ชายนี่มันจะมีแหลมๆออกมาหน่อย แต่ผู้หญิงไม่มี โบโบ นะดูตรงนั้นจะรู้ว่าหญิงว่าชาย เอาดูทรงผมไม่ได้เหรอไม่ได้อะเดี๋ยวนี้มันทรงเหมือนกันหมด นะผู้ชายไม่แต่งหน้าผู้หญิงแต่งหน้าเฮ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายมันก็แต่ง <laughs> ดูตรงไหนนู่นเลยดูนู่นเลย เอาดูนมเฮ้ยนมก็ไม่ได้นะ มันตัดเข้าตัดออกกันก็ได้แล้วเดี๋ยวนี้ยุคนี้ ไอการที่ย่อยเอาซะอย่างเงี้ย ต้องการจะให้เห็น มันถึง พื้นฐานมันเลยไง ถึงบอกว่าถ้าจะเข้าถึงธรรมะนี่ มันต้องเข้าถึงเซลล์ถึงโครโมโซมถึง อวัยวะทั้งหลายนั่นแหละให้แตกฉาน อะไร กำลังกล่าวถึงอะไร พูดถึงคนคนนั้นนะคนคนนั้นคือใครคืออะไร มันคืออะไร มันใหญ่มันโตตรงไหน มันยิ่งใหญ่ตรงไหน หรือมันด้อยมันต่ำต้อยตรงไหน มันด้อยไปคนอื่นอย่างไร คนอื่นก็เหมือนมันนะ คนที่ว่าแกไม่ด้อยแกว่ามันไม่ด้อย เอาไอ้คนด้อยกับคน สูง หามศพมันมาคู่กันดิ ดูออกไหมล่ะ ศพไหนคนด้อย ศพไหนคนสูงอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ เพราะอะไรมันกำลังเน่าเหมือนกันเลย มันตายพร้อมกัน <laughs> เห็นไหม ตายพร้อมกันมันเน่าพร้อมกันเลย เลยดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร ต้องพิสูจน์อัตลักษณ์นะ ทำไมอะอะไรจำหน้าไม่ได้เหรอโอ้โหเรียกแม่มันมาดูแล้วแม่มันก็ยังจำลูกตัวเองไม่ได้เลย จมน้ำไป3 วัน จำไม่ได้อะ เฮ้ยจมูกมันโด่งๆ แก้มมันจะตอบนิดๆตามันจะออกลึกๆคม3 วันนะไม่เหลือแล้วไอ้สภาพที่บอกนะ แก้มก็เต็มไปหมด ตาก็ไม่มีรูไม่มีหลุมไม่มีบ่อแล้ว ไอ้ลูกตาที่ว่าคมคมกลมโตนั่นหลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว จมน้ำอ่ะ2 วันขึ้นอืดอ่ะบอกคนตกน้ำที่หาไม่เจอไม่เป็นไรอย่าทิ้งความพยายามนะเดี๋ยวมันต้องขึ้น ไส้นะมันจะดันขึ้น ส่วนของไส้ จะเน่าทีหลังไง ดันขึ้น จับก้อนหินถ่วงเอ้ยถึงถ่วงก็เถอะ เหลือแต่ก้อนหินอยู่ก้นน้ำอ่ะ ไอตัวไส้มันผุดขึ้นมาจนได้อ่ะ <laughs> รูป นั่นแหละสักกายทิฏฐิแหละ อสุภกรรมฐาน หลวงปู่หลวงตาหลายรูปท่านเทศน์ไว้ อสุภะอสุพัง ท่านต่อคำว่าพังลงไปอีกคำนึงชัดเจนเลย มันไม่สวย มันพังได้ เข้าใจมากถ้าเข้าใจตรงนี้นะเห็นรูปแล้ว รู้จักรูปแตกฉานนะ รู้จักกายแตกฉานนะมีความเห็นในกายถูกตรงละ สักกายทิฏฐิ นะมานะถือตัวถือตนนะ แม้ยังไม่ตายนี่โอ้โหฤทธิ์เยอะจังเลยอ่ะ <laughs> ตายแล้วโถ ขึ้นเน่าขึ้นอืด สังโยชน์ที่หนึ่งเลย การที่จะเริ่มเป็น อริยบุคคลชั้นต้น โสดาบันเห็นตรงนี้ก่อน ดังนั้นการปฏิบัติธรรมเราจึงเอาการพิจารณาอวัยวะ32ของร่างกาย ไปบอกกันไว้ตั้งแต่วันบวช ถ้าใครบวชเป็นพระ เป็นแม่ชีก็ต้องบอกมัน บอกกรรมฐาน5ก่อนเลย พิจารณาอวัยวะ5ชิ้น นะทำไมไม่เอาเรื่องอื่นมาก่อนนะ พิจารณาพละ5นะ อินทรีย์5นะโพชฌงค์7ไม่ กลับเอาเนี่ย เอาสังขารร่างกายเนี่ย ให้ไปท่องอินทรีย์5พละ5อิทธิบาท4อะไร4อุ้ยโพชฌงค์ องค์ตรัสรู้37ประการนะนู่นแหละครับ บางบวชมาไม่รู้จะกี่วัน ไปบอกยาวๆโอ้ไม่ได้ผลนะ ลืมหมด <laughs> เอาอีนี้ก่อนเลยนะจะบวชกี่วันไม่ต้องถามกันละ บวชเข้าไปเสร็จนี่คืองานนะ คืองานนั่งภาวนา เดินภาวนา ไปยืนอยู่ที่ไหน อย่าใจเหม่อใจลอยคิดถึงไอ้5เรื่องนี้ไว้นะ ผมขนเล็บฟันหนัง เกสาโลมานะคะทันตาตะโจ เนี่ยไปท่อง นี่พอบวชมาออกจากโบสถ์มามันก็ ลืมหมดแล้ว ถ้าไม่มีวาสนานะลืม พวกที่จำได้ถือว่าท่านมีวาสนา จำได้แล้วเอาไปทำเอ๊ะ ท่านบอกอะไรไว้ในโบสถ์ พอบวชมาเสร็จมานั่งพลิกซ้ายพลิกขวาท่านบอกอะไรมาบ้างเว้ย อะไรท่านพูดอะไรให้ฟังบ้างเว้ย มันจะไม่ไปยุ่งกับเรื่องกินเรื่องอยู่ เรื่องนอนนะ ไม่ไปขวักไขว่อยู่กับเสื่อกับหมอนนะ ไม่ไปกังวลห้องแคบห้องใหญ่อะ กังวลอย่างเดียวอะไรเว้ยที่ให้ทำเนี่ย จะลิ่งจะรีบทำ มานั่งเฉยๆคิดถึงบ้านบวชมาใหม่คิดถึงบ้าน คิดถึงลูกคิดถึงคู่ครองคู่ควงอะไรกันแล้วแต่ฮะ นั่นเรียกว่าวาสนาน้อย ถ้าวาสนามากนี่วาสนาในทางธรรมนะ คิดถึงอะไรท่านสอนอะไรวะ แสดงว่าต้องสำคัญหน่อยที่สอนเนี่ย ท่านสอนเรื่องสมาธิไหมนะนั่นไงนั่นไงท่านให้นั่งท่องอยู่ไงให้บริกรรมไง มีคำว่ากรรมฐานนะตะจะปัญจกะกรรมฐานนะ การงานอันเป็นที่ตั้งเมื่อบวชเข้ามาแล้วเบื้องแรกเลย ให้นั่งท่องตะโจ ทันตา นะขา โลมาเกสา เกสาโลมานะขาทันตาตะโจ ไอ้นักขาแปลว่าอะไรไว้ เปิดดูเปิดดู เล็บเล็บเนาะเล็บอะ เล็บ เกสานี่รู้นะผม ได้ยินบ่อย โลมานี่ไม่ค่อยคุ้นนะว่ะ โลมานี่นึกถึงปลาโลมานู้นเลยไม่ค่อยคุ้นมาอะไรไว้ ขนว่า ขน นักขาเล็บเหรอนักขา นักคะนักขา ไม่ใช่ขานะ เล็บไว้เล็บ ทันตาเฮ้ยทันตาแพทย์ไว้อีนี่คุ้นหูหน่อยคุ้นหูหน่อยทันตาเห็นนะทันตาแพทย์ แพทย์ที่รักษาฟัน เฮ้ยมีอยู่ในนี้ด้วยนี่ว่าเนี่ย ทันตาเนี่ย โอ้ เฮ้ยแล้วมันจริงๆมัน ชื่อตรงตัวเลยนะอีเนี่ย ชื่อตรงกับเพื่อนเลยเนี่ย เกิดมามีแต่เหงือกมาขึ้นทีหลัง แล้วเสร็จแล้วก็หลุดก่อนเพื่อนเลยหมดก่อนเพื่อนเลย ฟันนี่ร่วงก่อนเลยขนยังอยู่ผมยังอยู่อย่างอื่นยังอยู่เลยทันฟันนี่หมดไปตั้งแต่แก่ๆแล้ว ตั้งแต่แก่ต้นๆนะมั้ง40-50นี่ร่วงหลอยกันแล้ว นะ ทันตาอีนี่คุ้นหน่อยทันตา ฟัน ตะโจไม่คุ้นเลยว่ะ ไม่คุ้นเลย อะไรวะตะโจ หนัง หนังเหรอ หนังกำพร้า ถ้าจะเติมรายละเอียดไปอีกหน่อยนะมันคือหนังกำพร้า หนังไม่มีพ่อไม่มีแม่ไงกำพร้า หนังบางๆมันพร้อมจะหลุดจากพ่อจากแม่ มันบางนิดเดียว ถลอกนั่นแหละพอถลอกปุ๊บเนี่ยไอ้หนังกำพร้านี่นะไอ้ตัวนี้ตาโจล่ะหายไปนะ เป็นเลือดแดงซิบๆอ่ะ ไอ้ตรงไหนแดงซิบๆไปตรงนั้นนะ ตะโจหายไปแล้วนะ ขาดตะโจขาดแล้วหนังกำพร้าขาด นิดเดียวไอ้นี่บางมากนะ ขูดถลกปกปอกอะไรนี่ไอ้นี่ไปก่อนเลย บางมาก ถ้าปั่นมาทั้งตัวเลยเนี่ยที่หุ้มตัวอยู่ทั้งหมดเนี่ยหนังกำพร้าเนี่ย จะใหญ่เท่าเม็ดพุทรา ข้างใน เม็ดในเลยนะไม่ได้เม็ดนอก จะมาพุทราไต้หวันเนี่ยเคยไม่เอาใหญ่เกินเอาเม็ดในพุทรา เอามาปั้นแล้วเนี่ยเท่าเม็ดในพุทราหนังกำพร้า ดูว่าคนตัวใหญ่ตัวโตนี่หนังกำพร้านี่เอามาปั้น เหลือเท่าเม็ดในพุทรานะ ประโยชน์เฮ้ยมันก็ต้องมีประโยชน์ดิ เห็นไหมถ้ามันถลอกไปแล้วเนี่ยเลือดออกซิบๆเลย ขี้ฝุ่นขี้ดินเข้าไปนี่เชื้อโรคเข้าได้เลย โอ้ มันบังเลือดไว้เนาะ มันไม่ให้น้ำเหลืองน้ำหนองออกมาในหนังกำพร้านี่ ตะโจเหรอตะโจ เนี่ย ให้แตกฉานนะ ใน กรรมฐาน คืออวัยวะของร่างกาย ไอ้เราจะว่างานฉันท่องได้แล้ว32ประการ ลึกกว่านั้น ลึกกว่าที่ท่องได้ ท่องได้เอาไปตอบ เอาคะแนนสอบ แต่เข้าถึงนี่เฮ้ย เอาเบื่อหน่ายคลายกำหนัดเลยนะ เลิกลุ่มหลง ในกายสังขารเลยนะ เห็นแล้วสะอิดสะเอียนเลยนะไม่ใช่เห็นแล้ววิ่งเข้าใส่นะ ไอ้ทำไมเห็นตะโจไม่เห็น อวัยวะ32เป็นจริงเนี่ยวิ่งเข้าใส่ทุกรายเลย วิ่งเข้าใส่เลย ถือว่ามีวาสนาโอ้โหสูงส่งเลย ได้ครอบครองกายนั้นกายนั้นกายนั้น ลุ่มหลงในสงสาร ถ้าเห็นเป็นอวัยวะทั้งหลาย32ประการมันก็จะหายลุ่มหลงในสงสาร สงสารคือสังสารวัฏนะ หายลุ่มหลงในการ เวียนว่ายตายเกิด สังสารวัฏสารวน ตัวนั้น ไม่ใช่สงสารเมตตา สมเพศนะไม่ใช่ตัวนั้นอีก วาทกรรมมันซ้ำกันซ้อนกันได้ ต้องอธิบายความหมายแยกออกไปอีกว่ากำลังจะกล่าวถึงความหมายอะไร